สวัสดีครับ เมนูง่ายๆสไตล์ชาวคอนโด วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำผัดไทยกุ้งสดไว้ทานกันนะครับ มาทำซอสผัดไทยกันนะครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ให้น้ำมันพืชร้อนนะครับ จากนั้นใส่หอมแดงบดลงไปนะครับ หอมแดงวันนี้ใช้ห้าหัวนะครับ บด นำหอมแดงลงไปผัดนะครับ ผัดไปสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ หอมแดงก็จะเริ่มสุกเหลืองมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ วันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ สองร้อยกรัมนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ น้ำปลานะครับ อันนี้ใส่ยังไม่ต้องมากนะครับ เพราะถ้ามากเค็มไปเดี๋ยวปรับลำบากนะครับ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปเคี่ยวนะครับ ระหว่างเคี่ยวต้องคอยคนนะครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับ ถ้ามันข้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เร่งไฟขึ้นมานะครับ ซอสมะเขือเทศด้วยนะครับ สักสองช้อนโต๊ะนะครับ ระหว่างเคี่ยวต้องคอยคนนะครับ อย่าให้น้ำตาลติดกระทะนะครับ ซอสมะเขือเทศจะเพิ่มสีสันให้กับน้ำซอสของเรานะครับ ปัดลดไฟลงมาเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็เคี่ยวนะครับ สัก สองถึงสาม นาทีนะครับ พอน้ำตาลมีกลิ่นหอมๆนะครับ วันนี้ใช้น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปนะครับ สามร้อยซีซีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เคี่ยวด้วยไฟกลางนะครับ สัก สองถึงสาม นาทีนะครับ น้ำซอสเนี่ยเราจะให้มันมีรสเปรี้ยวหวานนำนะครับ แล้วก็มีเค็มๆเล็กน้อยพอนะครับ เพราะเวลาเดี๋ยวนำไปผัดผัดไทยเนี่ย ในเครื่องปรุงของผัดไทยจะมีความเค็มอยู่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ซอสสำหรับปรุงผัดไทยนะครับ เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับ ถ้าใช้ไม่หมดนะครับ แช่ตู้เย็นนะครับ เก็บได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับ ให้ใส่ไชโป๊ลงไปนะครับ ตามด้วยเต้าหู้นะครับ ที่เราทอดไว้แล้วนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ เต้าหู้ทอดครับ ผัดไชโป๊กับเต้าหู้นะครับ สักครู่นะครับ พอเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ สองฟองนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะครับ เราจะใส่เส้นลงไปนะครับ วันนี้ใช้เส้นเล็กนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้เส้นนิ่มครับ ซอสผัดไทยนะครับ ที่เราทำสำเร็จรูปไว้นะครับ ใส่ลงไปสักสามช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นผัดนะครับ ใช้ทัพพีนะครับ อาจจะใช้ส้อมช่วยนะครับ ใส่กุ้งนะครับ ที่เราผัดสำเร็จไปแล้วลงไปนะครับ กุ้งสดนะครับ ผัดสักสองสามนาทีนะครับ เส้นมันก็จะเริ่มนุ่มนะครับ เส้นจะเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็ถั่วงอกนะครับ ลงไปผัดนะครับ ผัดสักครู่นะครับ ใส่ถั่วป่นลงไปนะครับ ตามชอบนะครับ ถั่วเราบดเองนะครับ ผัดสักนาทีหนึ่งนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟนะครับ